สวัสดีครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของการ แก้ไขและก็ลบ นะครับรายชื่อ ผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับให้ไปที่หัวข้อระบบข้อมูล Accident นะครับทะเบียน ผู้ป่วยนะครับในหน้านี้นะครับ เราสามารถค้นหารายชื่อได้นะครับโดยนะครับค้นหาเนี่ยจะมี ประเภทของอุบัติเหตุที่เราจะเลือกนะครับสามารถเลือกทั้งหมดได้นะครับ กรณีรับ refer หรือว่าที่ไม่ได้รับ refer นะครับเราก็สามารถเลือกได้หรือทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือจะค้นหาเฉพาะผู้ที่เป็นผู้เสียชีวิตเราก็สามารถคลิกเลือกได้เช่นกันนะครับแล้วก็ การค้นหาเนี่ยสามารถแบ่งเป็นช่วงวันที่มา โรงพยาบาลหรือวันที่เกิดเหตุได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกวันที่เกิดเหตุนะครับ วันที่นะครับเราสามารถใช้วิธีการพิมพ์ เอาก็ได้นะครับ นะครับหรือเราจะกดตรงรูปกล่อง สี่เหลี่ยมที่รูปคล้ายๆปฏิทินนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับจะเกิด เป็นหน้าปฏิทินนะครับแล้วเราก็คลิกเลือกวันที่ เอาตามนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราเงื่อนไขเราสมบูรณ์แล้วเรากดค้นหานะครับ ข้อมูลที่แสดงออกมานะครับ ก็จะมาแสดงด้านล่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมข้ามไปนะครับในส่วนของการค้นหาเฉพาะเงื่อนไขแบบเจาะจงนะครับหาเป็นรายบุคคล นะครับเราสามารถหาด้วย เอช เอ็น ซี ไอ ดี ชื่อสกุล case number นะครับหรือว่า ไอ ดี ของผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตได้นะครับ อ่านี้ต้องระบุสาม พยางค์ขึ้นสามตัวอักษรขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าได้เสร็จจากนั้นเราก็กดค้นหาก็จะได้เช่นกันครับ อ่าเมื่อเราใส่เงื่อนไขเสร็จแล้วนะครับเราสามารถ เข้ามาแก้ไขได้นะครับ ถ้าอย่างผมยกตัวอย่างว่าเราจะแก้ไขในเคสแรกนะครับ วิธีแก้ไขนะครับให้มาคลิก สามเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับตรงนี้ครับจะมีคำว่า expand นะครับคลิก เข้าไปนะครับ จะมี เมนูแล้วก็รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ โดยมีปุ่มให้เรานะครับ คำว่า edit นะครับให้เรากดแค่เข้าไปเพื่อแก้ไขนะครับแต่ถ้าเรา ต้องการลบเคสนี้นะครับจะมีปุ่ม delete ให้เรากดลบนะครับซึ่ง การจะมีปุ่มนี้ได้นะครับจะต้องเป็นการล็อกอินเข้ามาใน username ของโรงพยาบาลในกรณีที่เป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าเป็น สำนักงานป้องกันควบคุมโรคนะครับ จะไม่เห็นปุ่มนี้นะครับ ถ้าเป็นสำนักงานป้องกันควบคุมโรคเนี่ยจะเข้ามาฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับ จะไม่เห็น รายชื่อเลยนะครับ แต่ว่าเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะสามารถเห็นชื่อได้นะครับปริ้นใบปพบสี่ได้นะครับ ใบส่งตรวจแอลกอฮอล์ได้นะครับ แต่ไม่สามารถ เข้าไป แก้ไขหรือ delete ข้อมูลลบข้อมูลได้นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยสามารถลบได้นะครับอ่ะเมื่อเรากด edit เข้าไปนะครับ ข้อมูลก็จะเข้ามาสู่ในหน้า เหมือนกับหน้าตอนที่เราบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจัดการนะครับกรอกข้อมูลปรับเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ แล้วกดยืนยันการบันทึกและกดบันทึกนะครับ ก็เป็นอันแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ไขข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ